สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเคยนะครับ มา พกทุนมา 5,000 เลยวันนี้ เลือกห้องแบบ player ออกเยอะๆนะ เสมอออกไปแล้วหนึ่งด้วย ตานี้ว่าไง ตานี้ตาเมื่อกี้แดงตัด มองไปน้ำเงินนะ น้ำเงินตัดนะ แดงขึ้นเหรอตอนนี้ผมพอจะเดาได้นะ พอจะเดาได้นะ มา ขอห้ามไม้ติดได้ไหม ห้ามไม้ติดนี่พอเลย มา หน้าเขา โอ้โหไพ่คู่เลย ป๊อกแปด เปิดราวแรกมาได้สวย เปิดราวแรกมาดีนะ ตอนนี้ตัดไปแดง แล้วค่อยขึ้นน้ำเงิน มาผมขอห้าไม้ติดนะ หน้าแปด ป๊อกแปดเด้ง แต่ในเดิมพันมันไม่เด้ง ถือว่ามาถูกทางสองไม้ติดแล้ว น้ำเงินขึ้นนะ ตอนนี้ player ขึ้นนะ ขึ้นมาสักสามก็ได้ ยาวๆหวานเจี๊ยบ จะหวานไหมมาดูกันลุ้น ป๊อกเก้าสามไม้ติดป๊อกเก้าเข้าอีกแล้ว มาสิ ไม่ปิงปองยาวหรอกนะ มาสิขอห้าไม้ติดได้ปะ มันหวานนะ มาลุ้น สวยๆหน่อยสี่เข้าสี่ ไพ่เราสวยนะ7 แต้มนะ สี่ไม้ติด เป็นไง ขอห้าไปไหลไปห้าเลย ตัดไหม player ตัดหรือเปล่า ไอ้ banker จะตัดลงไปหรือเปล่าหรือ player จะขึ้น ห้ามให้ติดน่อง จัดให้พี่หน่อย มาสิ อุ้ยหน้าเขาเก้าอ่ะ โอ้โหเขาป๊อกเก้าครับตัดครับ ตัดที่สี่ไม้เรานะ ไม่เป็นไร <coughs> เปลี่ยนคนเหรอเปลี่ยนคนรอดู เขาเปลี่ยนคนนะ โอ้โหเราปังอยู่นะห้องนี้สี่ไม้ติดเลยนะ เพิ่งเสียไม้เมื่อกี้อะ มา รอลุ้นทุกคนไปเรื่อยๆครับ วันนี้ขอกำไรบ้างนะ โดนมาหลายวันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เสี่ยหมีบาคาร่าด้วยนะครับ เล่นง่ายๆบวกก็เดี๋ยว ตามได้อะ ตอนนี้แอบไม่มั่นใจ ตัดดีกว่า ตัด player ดีกว่า ใจเย็น เสมอหนึ่งตานะห้องนี้ เสมอหรือเปล่า อุ้ยหน้าเขา หนาๆเข้าสองโอ้โหเรียบร้อยเราโดน สองไม้แล้วสองไม้ติด ทบได้ปะตอนนี้ผมมั่นใจมันทบได้ไหม ไอ้ห้องนี้ทบได้มา ตอนนี้ผมมั่นใจนะ ห้องนี้ไม่อั้นหรอ มันเจี๊ยบดิ รีบกบโกยเอา ทำได้ทำนะ ถ้าเล่นนานๆไม่ได้นะการพนันนะ เดี๋ยวหัวร้อน หน้าใหญ่กูโอ้โหไพ่คู่ โอ้โหไพ่คู่ เราต้องลุ้นเสมอไปก่อนนะ เขาเก็บทุนเราคืนแล้วนะ เฮ้ย แดงจะไหลล่ะ ทุกคนว่าไง ผมมั่นใจอีกแล้วนะเมื่อกี้ก็มั่นใจนะขออนุญาตนะครับ ไม้นี้แทบช็อกนะ เสียนี่หงายหลังเลย มา ลุ้นหน่อยตาเนี้ย ไม้หนักมาก ยัดทุนเข้าไปเลยนะกาปังนะ มาวีหน้าสวยสีเข้า อย่าฆ่าฉันนะ ทุกคนไม้ใหญ่เราเข้าเมื่อกี้เสียไป 4,000 ได้คืนมา 3,000 โอเค ได้อยู่ ผมรอแล้วผมเขาเรียกว่าจอบเบิ้ลนะจอบบ้อนเลยนะ ยังไงน้ำเงินก็ขึ้นนะ ผมไปที่แดงนะ ตัดนะ ขออนุญาตตัดแดงนะ ขออนุญาตตัดแดงนะ อุ้ย หน้าอุ้ย มา มีลุ้นคุณ แดงแดงต้องตัดสิโอ้โห โอ้โห ขี่กันอย่างนี้เลยเหรอ player จะไหลหรือเปล่า player จะไหลหรือเปล่า เอาไงวะ ตอนนี้อ่านไม่ออกเลยวะ ผมมองไปตัดนะ มองไปตัดนะเอาคืนก่อน เมื่อกี้เราโดนอะไรไม้ 2,000 นะเอาคืนก่อน หน้าเราสวย ผีเข้าสวย หวานเจี๊ยบมา แบงเกอร์ตัด ขึ้นไหม หรือไปปิงปอง แต่ห้องนี้ปิงปองไม่ยาวอะดิ ผมไป player นะ มั่นใจนะ ต้องตัดนะ คนจะรวยอะ หยุดไม่อยู่แล้ว ต้องตัดนะ ก็ถือได้อยู่ครับห้องนี้ถือว่าได้อยู่โอ้โหหน้า ปอกแปดอ้าวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมา โอ้โห วันนี้มามีดวงมาด้วยว่ะ หวานเจี๊ยบนะ นี่แหละ ตรงนี้แหละเขาจะขึ้นหรือเขาจะตัดตรงนี้แหละ ชอบตัดนะผมเล่น player ขึ้นแล้วกัน ผมมองไปชอบตัดนะแต่แบบ ห้องนี้มันไม่ค่อยปิงปองยาวอะดิ player แล้วโอ้หน้าสวยผีเข้า ได้อยู่ทุกคน หนึ่งเข้าสองเข้าอ้าวได้อยู่ได้อยู่ บวกแล้วนะ เราบวกแล้วนะ เอาไงไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปได้นะ ผมว่าผมไปได้นะ ถ้าบวกไม้นี้ผม ไปได้นะ มั่นใจอยู่ไม่น่าขึ้น3นะ ตัดมา banker ดีกว่า ชิวๆเราบวกแล้ว เราใหญ่เราใหญ่เราใหญ่ มาสิ ไม่ขี่หรอกนะโอ้โหขี่ว่ะ บุญมีว่ะแต่กำบังทุกคน ไม่ยอม 2,000 เมื่อกี้ไม่ยอม ตัดไหม จะตัดหรือจะไหล กลัวอยู่นะจะตัดหรือจะไหล ผมแอบว่าไหลนะมาดิวัดลองกัน ลุ้นไปด้วยกันครับ ผมแอบว่าไหลนะ ไหลๆหน่อยเถอะไหลไปเลยห้าช่องอ่ะ5แถวอ่ะ 4เข้า ป๊อก9ไหลจริงๆด้วย ได้คืนนะ คืนว่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ผมรู้แล้ว ทุกคนผมรู้แล้ว มามั่นใจนะ ไม้นี้มั่นใจนะ ไม่ไหลไป5หรอกนะ เมื่อกี้อุตส่าห์ว่ามันต้องไหลอ่ะผมดูแล้วไม่น่าไหลนะตัดเถอะตัดเถอะ จบไปตัดจบไป ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น5เข้า5เข้าจริงๆครับขี่ไปครับ ขี่ไป โอ้โหขี่ไป กำไรล้นๆนะตอนนี้ ตอนนี้ผม ขอเล่นแบบ ไม่ลงแล้วกัน เสมอนะผมมองไปไพ่คู่ที่ player นะ ตอนนี้เราไม่มั่นใจครับ เรายังมีทุนเยอะ ทุนเราเหลือ 5,000 อุ้ย 7,000 น่ะเรากำไรอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้หวานเจี๊ยบ มา ไพ่คู่นะ อุ้ย ไม่คู่ เสมอ เข้าผีสองไป เข้าผีอีกเสมอไหมเข้าผีอีก โอ้โห แบงเกอร์ขึ้นนะไม่ตัด แบงเกอร์ไม่ตัด เอ๊ ตอนนี้ผม มองไป player อะ เอาไงดี ไม่ใช่นะ ทันไหม ทันนะมา ปิด job ที่ตานี้นะถ้าได้เราปิด job ที่ตานี้นะ อุ้ยนึกว่าหน้าเก้าอุ้ย ผีเข้าสอง ขอเก้าเข้านะ เขาไม่ให้เราเลิกนะ ทุกคนเขาไม่ให้เราเลิกนะ เขาไม่ให้เราเลิกใช่ไหม ทุกคนอยากเห็นช็อตปาฏิหาริย์ไหม แดงไม่ไหล แดงไม่ไหลแน่นอน เมื่อกี้เอาผมไป 2,000 ใช่ไหมแดงไม่ไหลแน่นอนมา ลุ้นเลย จัดไม้ปาฏิหาริย์อีกแล้วลุ้นเลยตาเนี้ย ขออนุญาตเถอะป๊อกเก้ามา6สวยอยู่ หน้าเราสวยอยู่ ไม่อยากให้หยิบเข้าเราเลยสวย ได้เสียวนะ แล้วตาต่อไปยิ่งทำให้ผมมั่นใจอีกตัดเสมอที่อยู่ที่แดงแบบเนี้ย บอกเลย อ่ะอุ้ย มั่นใจนะ เราปิดจ็อบได้ไหม จะบวกไหม จะปังหรือเปล่าตาเนี้ย ขอเถอะนะ <laughs> เมื่อกี้สปาหน้าเราโคตรสวยเลยหน้าเราปอเก้าแล้วปอเก้าแล้ว สำเร็จไหม วันนี้เราสำเร็จไหม ผมพอแล้วนะ พอใจแล้ว ได้เกินครึ่งแล้วอ่ะพอใจละ หวานเจี๊ยบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยหมีบาคาร่าด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ ในทุกๆวัน แล้วเราจะกลับมาเจอกันในทุกๆวันนะ มีเสียบ้างได้บ้างนะทุกคน ยังไงถ้าแบบปังงี้ก็ ผมทิ้งให้เลยใต้คอมเมนต์ ง่ายๆ เล่นง่ายๆชิวๆตาม สเต็ปอะไม่มีเทคนิคไม่มี ตาม feel บ๊ายบายครับทุกคน